ครับพี่น้อยสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหหน้าตายังอ่อนอยู่เลยนะครับเจ้าของเมนูเงินล้านของเราในวันนี้อายุเท่าไหร่ครับ
<laughs> ฮะ 27ครับผม
27 ปีเท่านั้นเอง
ครับ
เริ่มทำธุรกิจขายก๋วยเตี๋ยวขายบะหมี่เนี่ยมากี่ปีละ
ประมาณ5 ปี 6 ปีแล้วฮะ
รายได้ล่าสุดเดือนละเท่าไหร่
ประมาณ2 ล้านนะ
ไอเดียในการที่เราจะมาทำบะหมี่ชามยักษ์นี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
สมัยก่อนในการขายปอเปี๊ยะอยู่ที่จตุจักรตอนอายุประมาณ19 18 อะไรเงี้ยใช่ก็ขายแล้วก็เราเจ๊งจะขาดทุนเป็นหนี้มาตั้งประมาณ
ครับ
60,000 ตอนแรกก็จะต้องกลับไปเรียนอ่ะแต่คิดว่าแบบเฮ้ยเราเป็นหนี้เราสมควรที่จะต้องใช้หนี้หน่อยอะไรเงี้ยเรา
ครับ มีความรับผิดชอบ
ต้องหาเงินมาใช้เราหนีไปก็เหมือนทิ้งภาระให้คนอื่น
ครับ
ใช่ก็เลยกลับมาบ้านไปเจอชุดทำก๋วยเตี๋ยวชุดหนึ่งนะพี่น็อตก็เลยคิดเฮ้ยเราขายก๋วยเตี๋ยวเลยดีกว่าบะหมี่หมูแดงแล้วกันง่ายๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเปิดสูตรหาสูตรใน Google เอาเริ่มเลยฮะเริ่มอาทิตย์แรกที่ตลาดนัดรถไฟค่าที่วันละ100โอ้โห happy มากครับวันแรกขายได้ 2,000 กว่าบาท
โอ้โห
คิดในใจเลยโหเศรษฐีแล้วงานเนี้ยตลาดมันเป็นตลาดแบบไอเดียมากเลยนะพี่น้องน่าจะเคยไปนะ
ครับผม
ไปตลาดแบบไอเดียเฮ้ยเรามาขายทีเราก็ต้องมีไอเดียหน่อยไหม คราวนี้แบบอ่ะตอบสนองตัวเองไปเลย
ครับ
ตอบโจทย์ตัวเองเลยชอบกินอะไร ใส่อย่างนั้น ชอบกินเยอะใช่ไหมให้เยอะๆพอไปขายวันแรกขายดีมาก
โอ้ยคุณกันนี่มันอะไรกันเนี่ย
นะ อันนี้เป็นจานใหม่ของร้านนะใหม่สุดใหญ่สุดแล้วตัวเนี้ย
เดี๋ยวอันนี้เมนูอะไรเนี่ย
อันนี้ชื่อบะหมี่จอมพลังเลยชื่อเหมือนร้านเลย
บะหมี่จอมพลังเลย
ใช่ฮะ
จานทั้งหมดเนี่ยหนักเท่าไหร่เวลาใส่ทุกอย่างลงไปแล้ว
35 กิโลพี่
กินสักกี่คนถึงจะหมด
50 คนคราวที่แล้วยังไม่หมดเลยอ่ะ
มูลค่าเท่าไหร่
ตัวนี้ 2,499 ฮะ
ปัจจุบันบะหมี่จอมพลังเนี่ยมีทั้งหมดกี่สาขาถึงสร้างรายได้เดือนละเป็นล้านล้านบาท
โห ขยับขยายที่นิดที่หน่อยฮะมี5 สาขาแล้ว
5 สาขา
แล้วก็เร็วๆนี้เดี๋ยวสาขา6มาแน่นอน
มีบะหมี่จอมพลังแล้วก็มี3เมนูด้วยกันเรามาเริ่มจากเมนูที่ขายดีที่สุดแล้วกันอันไหน
ใช่แล้ว อ่ะเมนูที่ขายดีที่สุดตอนนี้ฮะก็ต้องเป็นนี่ฮะพิเศษทุกอย่างฮะ
อย่างจานนี้นี่น้ำหนักเท่าไหร่ประมาณ
อันนี้อยู่ประมาณเกือบเกือบโลครับพี่เกือบเกือบโล
เกือบโลนะ ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้170 บาทนะ
170 บาทต่อเดือนนี้ขายกี่จาน
4,000 นะ
ก็เกือบ 800,000 แล้วนะด้วยต่อไปเมนูที่ขายดีเมนูที่ 2
พิเศษ อันนี้คือเพิ่มมาเป็นโคตรพิเศษเหมือนกับพิเศษนะฮะแต่ปริมาณเยอะขึ้น
เวลาเสิร์ฟพวกนี้มาเราก็จะมีตัวนี้ให้ด้วยก็คือ
ถูกต้องมีน้ำหมูแดง
น้ำหมูแดง
แล้วก็มีน้ำซุปให้
เอ๊ะน้ำหมูแดงคุณทำไมมันไม่มีเหนียวเหนียวข้นๆอ่ะ
เอาเราไม่ใส่แป้งก็อยากให้มันขลุกขลิกเป็นน้ำแบบไม่ให้เส้นมันเหนียวจนเกินไป
ตัวเมนูนี้ที่เราคุยกันก็คือว่าขายเดือนประมาณ 4-5 จาน
ใช่ประมาณนั้น
นะเพราะว่าเป็นกิมมิคของร้านจริงๆที่อยากจะแสดงความยิ่งใหญ่ขอยกให้เมนูบะหมี่จอมพลังจานนี้เป็นเมนูเงินล้าน
ใช่ครับอันนี้
วันนี้มีอะไรจะบอกคุณผู้ชมของเราครับที่เขามีความฝันว่าอยากจะเป็นนักธุรกิจเงินล้านเหมือนกัน
ทำในสิ่งที่ตัวเราชอบและตัวเรารักมันจะออกมาได้ดีที่สุดอย่าใช้ความคิดว่าเห็นเขาทำได้ดีแล้วอยากทำบ้างเพราะสุดท้ายมันจะเสียความเป็นเราและเราก็จะทำได้ไม่เหมือนเขามันจะออกมาไม่ดีสักอย่างครับพี่